ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีตรวจติดตามการระบายน้ำเข้าคลองชลประทานชัยนาทป่าสักสถานีสูบน้ำตำบลป่าตาล เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกาสถานีสูบน้ำตำบลป่าตาลนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนายอำเภอเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์ตันติวุฒิรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 นายวรพัฒน์อ่อนสะทมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีนางชนิตาแสงพรบโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีนายอำนวยแพกิจพรพัฒนาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลพบุรีและนางสวินีอิสระทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจติดตามการระบายน้ำเข้าคลองชลประทานชัยนาทป่าสักณสถานีสูบน้ำตำบลป่าตาลเชิงสะพาน9โดยมีนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนายสุปัญญาบุตรพรหมกำนันตำบลป่าตาลผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับและบรรยายสรุปเกี่ยวกับการระบายน้ำในวันนี้ที่เริ่มลดระดับลงตรงฝั่งทุ่งรับน้ำตำบลป่าตาลต่อจากนั้นนายอนุสรณ์ตันติวุฒิรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10ได้รายงานเกี่ยวกับแผนผังการระบายน้ำในเขตตัวเมืองให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้รับทราบถึงแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในเขตตัวเมืองลพบุรี ต่อจากนั้นนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าตาลได้นำคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีตรวจความเสียหายถนนทางหลวงชนบทเรียบคลองชลประทานชัยนาทป่าสักหมู่ที่ 7 ตำบลป่าตาลบริเวณหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรีที่ชำรุดเสียหาย จากพื้นที่ทรุดตัวลงเนื่องจากน้ำกัดเซาะเป็นวงกว้างและเริ่มมีน้ำซึมเข้ามาซึ่งในขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ของทางหลวงชนบทกำลังนำเครื่องจักรและอุปกรณ์เข้าทำการแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยมีการตอกเสาเข็มตรงบริเวณพื้นถนนที่ทรุดตัวลงและทำการบดอัดหินเพื่อป้องกันน้ำซึมรอดไปอีกฝั่งซึ่งเป็นทุ่งนาเกี่ยวข้าวและจะเริ่มเก็บเกี่ยวในวันที่ 10 ตุลาคม 2565 นี้จากนั้นคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางไปตรวจติดตามสถานีระบายน้ำเวสเวย์ตำบลถนนใหญ่และพื้นที่อุทกภัยในจังหวัดลพบุรีต่อไปนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีภาพข่าวสนธยาศรีดีผู้สื่อข่าวพิเศษลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน
ตำอร่อยมาก ตำหมู่7นะคะ เอามาช่วย ทำใจอ่ะ
มันเป็นทั้งเส้นครับ
เดี๋ยว